สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก ของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ สำหรับคนรอรักเก่านะคะ ว่ารักเก่ามีเกณฑ์ที่จะกลับมาไหม ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ และแยกย่อย อีก สิบสอง ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่าของคุณนะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โอเค เริ่มกันที่สถานการณ์ความรักของชาวกุมภ์นะคะ คนรอรักเก่านะ Hierophant King of Wands Temperance เจ็ดเหรียญ แล้วก็ Ace of Swords นะคะ โอเค ในที่นี้ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คุณรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาละ มีคนใหม่เข้ามานะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณชิลมากขึ้น คุณปล่อยวางได้มากขึ้น มีการเข้าวัดเข้าวาหรือมีการปลงในเรื่องของคนเก่าๆมากขึ้นแล้ว แต่แค่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังค้างคาอยู่ในใจที่คุณรู้สึกว่า มันอยากจะเคลียร์ มันอยากจะได้คำตอบ อยากได้ความชัดเจนนะคะ มากกว่านี้ แต่คุณก็ไม่ได้ถึงขั้นจมปลัก เท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ถึงขั้นจมปลัก คุณสามารถที่จะปล่อยวางได้ จะมาก็มา จะไม่มาก็แล้วแต่นะคะ สามารถใช้ชีวิต ปัจจุบันได้อย่างไม่ได้เป็นปัญหาอะไรต่อจิตใจของคุณมากมายนะ ต่อไปฝั่งคนรักเก่านะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง สามไม้เท้า สองดาบ จะมีในเรื่องของตัวเลือกและความสับสน ด้านสถานการณ์ความรักของเขาค่อนข้างตึงเครียด อยู่ในจุดของการตึงเครียด อยู่ในจุดของการที่ต้องตัดสินใจนะคะ เขารอคำตอบจากคนรักของเขา เขารอคำตอบของการที่จะแบบยังไง จะเอายังไงกันแน่ จะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้จะยังไง แต่ท้ายที่สุดแล้วสุดท้ายก็ ไม่ไหวค่ะ ก็ต้องจบความสัมพันธ์กันไปนะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่น หรือมีอิทธิพลต่อเขาหรืออาจจะเป็นตัวเขาเองนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ถ้าหากว่าในคลิปเนี่ยพูดเร็วนะคะ สามารถกดไปที่ตั้งค่าได้นะ มันจะสามารถเลื่อนความเร็วความช้านะคะ ของการ เล่นคลิปวิดีโอนะคะ ปรับให้ช้าลงก็ได้นะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Emperor Judgment Magician เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ เขาแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะ ในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขามีปัญหาเนี่ย แล้วมีเกณฑ์ที่จะจบความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่รู้จะ move ไปไหนนะคะ เขาส่องคุณแล้วเขาทำให้รู้สึกว่า อืม คุณดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้น คุณดูมีแบบมี ดูดีมากขึ้นนะคะ ดูดีขึ้น ดูมีทัศนคติต่างๆ ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูโตมากขึ้นในสายตาของเขา มันทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะติดต่อ หรืออยากที่จะกลับมาทักทายหาเราสักหน่อยนะคะ ต่อไปคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา แปดเหรียญ Empress คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ คุณสวย คุณหล่อมากขึ้นนะคะ แต่ถามว่าถ้าเขา มาทักทายหรือขอโอกาสจากคุณ คุณก็โอเคนะ คุณก็ไม่ได้รังเกียจก็คุยได้ แต่อาจจะมีคิดเยอะคิดมากนิดนึง เพราะว่าเขาเนี่ยกลับมา เขาจะเอายังไง เขาจะกลับมาแค่ทักทาย หรือ จะกลับมาคบ หรือจะยังไงนะคะ อยากให้เขาอ่ะเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน คุณไม่อยากจะต้องมานั่งคิดเยอะคิดมาก หรือมโนไปเองในบางครั้ง หรือ เอ่อ ต้องโฟกัสที่เขาเยอะๆอย่างที่ผ่านมานะคะ อืม ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้เกิด คดีซ้ำซ้อนนะคะ คดีเก่าๆ ไม่อยากจะขุดขึ้นมา โอเค ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ หรือข้อความจากเขาถึงคุณ คืออะไร โอ้ ฉันพยายามที่จะทำงานเยอะๆ หรือโฟกัสในหลายๆอย่าง เพื่อที่จะได้ลืมคุณ แต่มันทำไม่ได้นะคะ ฉันมองคุณอยู่ทุกที่นะคะ หรือการแอบส่องแอบดูคุณนั่นเอง ต่อไป ฉันไม่ได้เมนชั่น หรือฉันไม่ได้พูดถึง หรือฉันไม่ได้สนใจเวลาที่มีใครแบบพูดถึงคุณ ไม่ว่าจะเป็นการนินทา การถามไถ่หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามที่จะไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงหรืออะไรมากมายนะคะ ไม่อยากจะขุดเรื่องราวที่ไม่ดี เพราะเขารู้ไงว่าเขาเป็นคนผิดนะคะ ถ้าพูดไปก็ตัวเองก็ดูไม่ดีเปล่าๆ อืม ต่อไปบทสรุป บทสรุปนะคะ กุม เป็นยังไงบ้าง Ace of Wands นะคะ เจ็ดเหรียญ อืม คนเก่าจะทักทายมานะคะ หรือติดต่อมาแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ดีๆก็ทักมาอย่างที่แบบ อืม แอบเซอร์ไพรส์แอบช็อกนิดนึงนะคะ แต่คุณก็ ก็ อืม คุณก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นได้ เพราะคุณค่อนข้างที่จะมีสติมากขึ้น มีการปล่อยวางในเรื่องราวเก่าๆนะคะ ก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไป โอเค ต่อไปไพ่ความรักนะคะ เป็นยังไงบ้าง Chemistry นะคะ เขาจะกลับมาทำให้ เอ่อ เคมีนะคะ เหมือนดึงความผูกพันเก่าๆ ความรักความทรงจำเก่าๆเนี่ย ทำให้มันกลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่ง ทำให้จากที่มันเฟดลงไปจืดจางลงไปเนี่ย ทำให้มันแบบ สดชื่น มีชีวิตชีวาความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่า forgive and learning ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะคะ สิ่งผิดพลาดที่ผ่านมาหรือตัวเขาเองอะเรียนรู้แล้วกับสิ่งที่เขาผิดพลาดหรือแค่ว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม Calling your soulmate คุณเคยอธิษฐานขอพรเรื่องความรักหรือเปล่า ขอพรเรื่องของเขามาก่อนหน้านี้ไหม สวดมนต์ต่างๆ ขอพรต่างๆ บนบานอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสว่าเขาจะกลับมาด้วยพลังตรงนี้นั่นเองนะคะ และอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นสัญญาณของคู่บางอย่าง ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป แยกย่อย สิบสอง ราศี ราศีใดมีเกณฑ์จะกลับมาบ้างนะคะ หรือไพ่จะสื่ออะไรระหว่างเขาถึงคุณ เริ่มที่เมษนะคะ เมษจะกลับมาหา กุมไหมคะ Queen of Pentacles Temperance เจ็ดถ้วย มีโอกาสที่จะกลับมาในลักษณะของการทักทาย ลักษณะของความเป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพความห่วงใยที่ดีนะคะ เพราะตอนนี้เขาดูจะมีคนคุย มีคนอยู่ในใจแล้วนะคะ แต่ก็มากกว่าหนึ่งคนนะ ต่อไปนะคะ พฤษภ พฤษภ พฤษภจะกลับมาไหม สองดาบ Wheel of Fortune The World มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ มีโอกาสสูงเลยแหละที่เขาจะวนกลับมาผ่านจากการทางการติดต่อขอเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาเนี่ยยังรักคุณอยู่หรือเขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าตัวเขาอ่ะสามารถที่จะมีรักแท้หรือรักดีๆให้กับคุณได้นะคะ ขอโอกาสในการแก้ไขตัวเองก็โชว์ให้ดูว่าฉันก็มีความรักให้กับเธอดีๆได้จริงๆนะ โอเคต่อไปเมถุน เมถุนกลับมาไหมคะ แปดดาบกล้ากล้ากลัวๆอยากจะขอโอกาสจากคุณนะ แต่ติดอุปสรรคตรงนี้แหละ อุปสรรคตรงนี้แหละคือความกลัวของเขา ความไม่กล้า เขากลัวว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหม คุณจะยังให้โอกาสเขาไหม คุณจะยังโกรธเขาไหม คุณจะคิดยังไงกับเขา นู่นนั่นนี่นะคะ ค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ ยังคิดเยอะอยู่ แต่ใจอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ อยากจะใช้เวลาดีๆ หรืออยากจะชวนคุณออกเดทอีกครั้ง นั่นเอง ต่อไป กรกฎ กรกฎกลับมาไหมคะ หกไม้เท้า Queen of Swords อืม มีการแอบส่องแอบดูนะคะ มีโอกาสที่เขาจะทักมาในช่วงที่เขาเหงา แต่บอกเลยว่าคนคนนี้อีโก้จะค่อนข้างเยอะ อีโก้จะค่อนข้างสูงนะคะ การที่เขาจะทักมาก่อนเนี่ย จะเป็นการทักทายโดยแบบ คำสั้นๆ หรือไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะมากมาย หรือมีความหวานเยอะแยะนะคะ อืม แต่จะใช้เวลานิดหนึ่งจะไม่ได้มาในช่วงต้นเดือนกลางเดือนจะมาปลายๆเดือนหรือเดือนหน้านะคะ ใช้เวลานานหน่อย ต่อไปสิงห์กลับมาไหมคะ สิงห์กลับมาหากุมไหม Nine of Swords Wheel of Fortune มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาหาเรานะคะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาหาคุณ คุณยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขาเสมอ ในที่นี้ค่อนข้างเด่นที่เป็นคน เอ่อ เพศเดียวกันนะคะ เด่นมากๆ ต่อไปกัน กันย์กลับมาไหม ห้าเหรียญ ห้าถ้วย หกดาบ มีโอกาสสูงมากๆแล้วที่เขาจะติดต่อกลับมาหาเรา เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วอยู่ในช่วงความเหงาโดดเดี่ยวนะคะ ไม่มีใครเข้าใจเขา ไม่มีใครเลยนะคะ เขาอาจจะมีคนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่มีใครสามารถที่จะทำให้ เอ่อ เขาโฟกัสอยู่กับคนคนนั้นได้นะคะ มีแค่คุณนะ มีโอกาสที่จะกลับมาเขามีการแอบส่องแอบดูคุณอยู่ด้วยนะ คนคนนี้อ่ะ แอบส่องแอบสืบแอบดูนะคะ ต่อไปตุลย์กลับมาไหมคะ เจ็ดถ้วย Ace of Cups มีโอกาสที่เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งนะ แต่เขายังเป็นเสืออยู่นะ หมายถึงว่าก็ยังถามว่าเรื่องของความจริงจังในเรื่องของความรักมันก็ยังไม่ถึงจุดที่จริงจัง แต่ถามว่าถ้าโฟกัสว่าเขากลับมาไหม มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมา เขามีคนคุยมีตัวเลือกนะ มีคนคุยมีตัวเลือก ต่อไปพิจิกกลับมาไหมคะ Page of Wands หกถ้วย โห มีโอกาสที่จะกลับมาแบบฟ้าผ่าแบบไม่คาดคิดแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ โอกาสที่จะได้กลับมาไม่ได้แค่ทักทายนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด่นมากๆเลย ต่อไป ธนู ธนูกลับมาไหมคะ Ace of Pentacles ทา เอ่อ Chariot สองเหรียญ มีเกณฑ์ว่าเขาเนี่ยจะขอโอกาสจากเราหรือมีการติดต่อมาหาเรานะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยชั่งใจพอสมควรเลย เพราะว่ามีตัวเลือกตัวเลือกนึงที่เขายังคุยกันอยู่นะคะ หรือยังมีคนคุยอยู่นั่นเองนะ ก็อยากที่จะให้คุณเป็น two in one สำหรับเขาให้ได้นะคะ จะได้คุยกับเราแค่คนเดียวนะ ต่อไปมังกร มังกรกลับมาไหมคะ King of Pentacles ห้าไม้เท้า แปดเหรียญ Temperance นะคะ อืม ความรู้สึกและอะไรอะไรหลายๆอย่างที่เขามีต่อเราเนี่ย ความคิดความรู้สึกหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ย คุณกับเขาทะเลาะกันบ่อยอะไรกันบ่อย ก็เลยรู้สึกว่าหันหลังให้กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วโฟกัสไปข้างหน้านะคะ โฟกัสไปข้างหน้า โฟกัสไปที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็ชีวิตข้างหน้ามากกว่านะคะ ต่อไปกุมภ์กลับมาไหมคะ สี่เหรียญ เดท เขายังกอดเก็บความรู้สึกนะคะ ที่จบไปในตอนนั้นมีคิดถึงแต่ยังไม่ได้กลับมานะ กอดเก็บในที่นี้มีทั้งความรู้สึกโกรธ นอย คลุมเครือ ความรัก <coughs> ต่างๆ ก็ยังเก็บไว้ในใจยังติดใจอยู่ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้กลับมานะคะ คืออารมณ์นอยอ่ะมันจะเยอะกว่า จะเยอะกว่าความรู้สึกรักนะคะ ต่อไปมีน มีนกลับมาไหมคะ มีนกลับมาไหม The Fool สามเหรียญ หกไม้เท้า มีเกณฑ์ที่จะทักทายกลับมาผ่านตัวกลางผ่านคนกลาง แต่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือ ทักมาคุยแล้วก็หายไปเป็น feel feel เพื่อน feel มิตรภาพ feel ทักทายนะคะ เป็นประมาณนี้มากกว่า จะมีคุยบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปหลังจากนั้นนะ โอเค part เอ่อคลิปของ กุมภ์ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ